ได้มาซ้อมสนามจริงนะครับเมื่อวานมาดูที่บนอัศจรรย์เนี่ยยังไม่เห็นสภาพสนามก็ ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้มีฝนตกตอนกลางคืนเนี่ยก็ทำให้สนามนุ่ม ก็คาดว่าถ้า คืนนี้ไม่มีฝนนะครับสนามจะกำลังดีนะครับแล้วก็ผู้เล่นก็มีความฮึกเหิมที่จะลงเล่นในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็มาด้วยความมุ่งมั่นคือต้องการเอาเหรียญทองกลับบ้านเพราะนั้นก็ ตั้งอกตั้งใจเป็นพิเศษโดยเฉพาะเล่นกับมาเลเซียซึ่งเมื่อวานนี้เสมอกับสิงคโปร์ก็เปิดโอกาสให้ไทยเนี่ยถ้าพรุ่งนี้ไทยชนะไทยจะขึ้นมาเป็น3แต้มฉีกออกมาตรงกลางคู่กับ ทางเจ้าภาพนะครับก็จะต้อง เน้นอย่างที่สุดในกรณีที่จะเล่นพรุ่งนี้คือต้องเอา3แต้มให้ได้นะครับเพราะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะดูว่าสตาฟโค้ชของเราเนี่ยจะวางตัวผู้เล่นในกองหน้าในกองกลางและกองหลังอย่างไรและผู้รักษาประตูด้วยโดยผมที่จะปล่อยอำนาจให้เต็มที่พรุ่งนี้ครับ
มั่นใจว่าเรามีแต้ม นะครับ เพราะว่าด้วยการที่เราติดตามผลงานเขาในการอุ่นเครื่อง 2-3 เกมหลังสุดเนี่ย เราค่อนข้างจะ เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราจะทำได้นะครับ
สงบสติอารมณ์แล้วคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ย จำไว้นะ แล้วไม่ฟาวไม่เหลืองไม่แดงจำไว้นะไม่เหลืองไม่แดงเก็บอารมณ์เก็บ
ไปแข่งขัน นะเพราะฉะนั้น นอนวันๆดูแลตัวเองด้วยนะ ไปเดี๋ยวกลับไปกินข้าวกัน
ครับโอเค